สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ยายอ้อยหามาเอา เห็ดหน่อไม้ดองเนาะ ยายอ้อยจะมาหาเอาใส่ขวดเอามาคลุกจ้ะ เด้อ ค่ะ บ่ค่อยข้าวไปได้ได้ยายอ้อยบ่ค่อยได้คนมันลง ยายอ้อยที่เอามาใส่น้ำสะอาดไว้แล้วนี่โอเค เดี๋ยวยายอ้อยหาไปคลุกใส่ขวดกันด้วยจ้ะนี่ เซได้สามคืนแล้วจ้ะ ยายอ้อยอันเซได้สามคืนแล้ว เดี๋ยวน้ำไหลเดี๋ยวเห็นน้ำออกก่อน เซอย่าอ้อยอันเซสามคืนแล้วก็มาทาวล้าง ล้างอันน้ำเปล่าน้ำสะอาดให้อีกอันหนึ่งจ้ะ อ่า กันเกลือกัน อย่าอ้อย <laughs> อย่าอ้อยไปข้อเอากระสอนจ้ะเอากระสอนมาอันตักเอาอันนี้ก่อนจ้ะ อย่าอ้อยไปเอาที่มาซ่อนเด้อ ซ่อนกันเพราะว่าน้ำมันเทลงกับนี่มาได้เนาะน้ำมันแน่น น้ำมันอีมีกินคิ้วๆเลยจักน้อยเขาเขาว่าเขาแซ่น้ำไม้ไล่มือแล้วจะเอาไปเทเอาไปเทมันอื่นจ้ะ เบิดแล้ว อุ้ยเหี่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 ย ป่ะค่ะมันเนี่ยเอาไปคลุกเกลือ เอาไปใส่กระมังคลุกเกลือยัดขวดกันจ้ะ นี่ไง เนาะ ยายอ้อยใส่เสื้อปลาด้วยค่ะนี่นะยายอ้อยเห็น เอาหน่อไม้ส้มใส่ขวดแล้วแล้วยายอ้อยไปให้จ้ะ นี่ค่ะมาเฮ็ดกัน นั่นนะจ้ะ ที่มันเป็นนั้นดำๆแบบนี้ก็บ่เสียเด้อค่ะบ่เป็นหยังเวลาเราเอามาคลุกเกลือเอาไปยัดขวด มันก็มันก็จะขาวแบบนี้คือเก่าจ้ะ แต่คนอื่นเพิ่นจะเฮ็ดแบบใดยายอ้อยบ่รู้เด้อจ้ะแต่ว่ายายอ้อยเคยเฮ็ดแบบนี้จ้ะแม่แม่เพิ่นแม่เพิ่นเคยหาเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เวลายายอ้อยหาขายแต่ก่อนก็เฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะ อัน หาแล้วก็มาหั่นเนาะค่ะเนาะมาฟักมาหั่นไว้แช่น้ำไว้สามคืนแล้วก็จะหามาคลุกเกลือจ้ะ เกลือก็บ่ได้ตวงจ้ะเกลือนี่คือคืออันเฮากล้าเอาจ้ะ กล้าเอา กล้าเอาเฮามาคลุกคลุกแล้วเราก็ แตะซิมๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาให้มันเค็มอ้อยม้อยน้อยๆเค็มนิดๆแล้วเราก็พอ เกลือก็บ่ได้ตวงเด้อค่ะเด้อเกลือนะ เออเฮาอันกล้าเอาจ้ะ แต่ว่าแม่ยายอ้อยเพิ่นเคยหาเฮ็ดเพิ่นว่าถ้าเราใส่เกลือน้อย หน่อไม้มันก็อีเน่ามันอีเก็บไว้บ่ได้บ่เหิง แต่ว่าถ้าเราใส่เกลือหลายถ้ามันเค็มหน่อไม้มันอีมันบ่เน่าจ้ะแต่หน่อไม้มันอีเป็นสีเหลือง แต่บางคนเพิ่นก็แช่น้ำคืนเดียวเพิ่นก็เอามาคลุกเกลือแล้วจ้ะแต่ว่ายายอ้อยนี่ แม่เพิ่นเคยหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ แม่เพิ่นเคยหาเห็ดแช่น้ำไว้เป่าไว้สามคืนแล้วก็จังมาหาวออกล้างน้ำสะอาดน้ำหนึ่ง แล้วก็เอา หาวออกมาคลุกเกลือจ้ะ ชิมมึงกัน เอามือแตะซะนี่ละจ้ะอันนี้ เดี๋ยวอ้อยใส่เกลืออีกจักหน่อยจ้ะ อันนี้ยายอ้อยเอาใส่ขวดเลยค่ะนี่นะแต่ก่อนนี้ยายอ้อยจะเอาใส่โอ่งมังกร เฮ็ดไว้เป็นโอ่งมังกรเท่านั้นจ้ะ เอามือแกะชิ้นนี้แหละจ้ะ เดียวเลย อ่า ดีละยายอ้อยถ่ายวิดีโอยาวเลยเด้นี่ยายอ้อยว่าได้เอาไปว่าได้ไปตัดเด้แต่ว่าได้ตัดว่าได้นั่น เอายายอ้อยตัดวิดีโอบ่ค่อยเป็นจ้ะตัดเฮ็ดได้ ตัดทิมเบิด อ่าเสร็จแล้วค่ะมาเนี่ยเอามายัดขวดกัน ขวดก็ขวดแบบขวดน้ำของนี่เราจะหาซื้อซื้อมากินเนาะ ยายอ้อยล้างแล้วเด้อจ้ะล้างแล้ว แต่ก่อนยายอ้อยก็เคยเฮ็ดเฮ็ดยัด เฮ็ดแล้วก็ยายอ้อยก็เอาใส่โอ่งมังกรไว้จ้ะ แต่ใส่ขวดแบบนี้ยายอ้อยเพิ่งเคยมาเพิ่งเคยเฮ็ด ที่ยายอ้อยย้ายมาอยู่นี่ละจ้ะเพิ่นหาเฮ็ด ยัดแบบนี้ละจ้ะ น้ำใส่น้ำจ้ะ มันยัดใส่ขวดมันก็อีนานแล้วเลยเนาะค่ะเนาะมันยาก <laughs> ก็คือเอาใส่โอ่งมังกรว่าคือเอาใส่ถังนี่จะห้างยัดลงเลย คลุกคลุกเกลือแล้วก็เทลงเลย เอามือนี่แหละจะแย่ลงนะเห็นไหม เมื่อเฮาอันยัดเต็มแล้วเลยเฮ็ดแล้วเบิดนี้แล้วเราก็เอาขวดนี้ไปล้างน้ำอีกค่ะไปล้างน้ำแล้วก็เอามาตั้งเรียงกันไว้ ขวดหนึ่งจะได้แกงหม้อหนึ่งใหญ่ๆอยู่จ้ะ เอ้ยบ่ได้เอาซ้อนมาตักน้ำใส่ ขวดหนึ่งแล้ว นี่ละจ้ะ <laughs> ใหญ่อ้อยใหญ่อ้อยคอนเอาใส่ขวดนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อเรามาเบิ่งกันว่าใหญ่อ้อยเฮ็ดแล้วมันอีได้จักขวดจ้ะ ใหญ่อ้อยยัดนี่แล้วมันอีได้จักขวด แช่สามคืนแล้วก็หาวออกมาล้างน้ำสะอาดหนึ่งน้ำเลยค่ะเด้อแล้วก็เอามาหาว หาวออกมาใส่นี่แล้วก็มาคลุกเกลือ คลุกเกลือ เกลือก็ บ่ได้ตวงอย่ากล้าเอากล้าเวลาเฮานั่นแล้วเขาก็มาแจ้เอามือเขานี่แหละจ้ะ แจะซิมเบิงให้มันเค็มน้อยๆแล้วก็เอาใส่ขวดเลยจ้ะ นี่อันนี้ ที่ยายอ้อยเฮ็ดไว้ปีที่แล้วนี่จ้ะอย่างอีกขวดหนึ่งยังกินบ่เบิดค่ะมันจะเป็นแบบนี้ จ้ะมันยังดีๆอยู่เด้อค่ะเนี่ย มันยังดีๆอยู่ แต่หบกินบ่ทันเบิดจ้ะมันยังขวดหนึ่ง นี่ค่ะ ยายอ้อยขออัน เอาใส่ขวดคนเดียวกันเด้อจ้ะมันใส่แล้วเรามาเบิ่งว่ายายอ้อยเอียน เฮ็ดได้จักขวดจ้ะ <laughs> ผ่านไป สามสิบกว่านาทีจ้ะเอ้ย ยายอ้อย เฮ็ดแล้วแล้วจ้ะ ยายอ้อยได้สิบ เก้าสิบสิบเอ็ดได้สิบเอ็ดขวดจ้ะขวดใหญ่ขวดหนึ่งมันบ่เต็มจ้ะนี่เบิดก่อน เดี๋ยวจังมีเวลาก็จะไปหาเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีเวลามีเวลาก็ให้ตาโฮพาไปหาอยู่ป่ามาเฮ็ดไซวันนั้นก็อีไปหาซื้อ เพิ่นมาเฮ็ดซะอีกจ้ะ นี่แหละ ซื้อเพิ่น เบิด ร้อยหกสิบแปดบาทซื้อเพิ่นมาเฮ็ด <laughs> ยายอ้อยได้ขวดขนาดนี้ ได้สิบเอ็ดขวดจ้ะขวดนี้บ่เต็มขวดใหญ่ อันนี้บ่เต็ม แต่ถ้าเราไปซื้อข้าวเราก็ ถ้าไปซื้อพวกเพิ่นเฮ็ดขายเนาะค่ะเพิ่นก็ขายขวดละอัน นั้น ขวดละยี่สิบบาทจ้ะ อันนี้ <laughs> ยายอ้อยเฮ็ดไว้ปีที่แล้วนี่จ้ะ เฮ็ดเดือนกรกฎาหกสองก็อย่างขวดหนึ่ง เพราะว่าตาโฮบกินคนเดียวเนาะค่ะเนาะถ้าปกติตาโฮบกินคนเดียวก็ซะนี่ก็ กุมปีแล้วจ้ะเออแต่ว่ายายอ้อยอยากเฮ็ดไว้ก็เพื่อมี พี่น้องหรือมีเพื่อนๆนี่ยังเพิ่นมาหาเนาะเขาได้ฝากเพิ่น ยายอ้อยบ่ทันได้เก็บของอยู่จ้ะ ยายอ้อยเก็บของแล้วก็อีไปให้ไปเอาหญ้ามันจ้ะเอาหญ้ามันรอบซอง ยายอ้อยเอาหญ้ามันรอบซองก็บ่ทันแล้วอยู่จ้ะ เพราะว่าฝนตกมาก่อนเราจะเอาได้ครึ่งหนึ่ง มื้อนี้ตาก็ไปขายเลขแล้วจ้ะเมื่อตอนเย็นเมื่อวานนี้ตาออกเดินทาง ตาไปขายเลขหรือไปขายลอตเตอรี่นั่นละมื้อนี้ยายอ้อยก็เอาคน เอาหญ้าคนเดียวคือเก่า นี่แหละจ้ะยายอ้อยซื้อหน่อไม้มาเฮ็ด ร้อยหกสิบแปดบาทได้สิบเอ็ดขวดน้อย ขวดใหญ่ขวดหนึ่ง บ่เต็มจ้ะ อันนี้ของเดิมของเก่าปีที่แล้วนี่จ้ะ จ้าเท่านี้เลยจ้า ยายอ้อยเก็บของแล้วยายอ้อยก็อีไปให้แล้ว วันนี้เท่านี้ละจ้า